ตัวจริงสวยกว่าใช่
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะหนูพูดอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะอ่าเหนียวหน่อยขออนุญาตลูกค้าต้องการสามแหนบก็แกะให้เลยนะคะ ครั้งแรกของการตัดลูก แบงค์ที่ระลึกรุ่นนี้เลย เพราะว่าปกติอะได้แต่เป็นเศษๆแล้วก็เป็นลูกๆยังไม่เคยแกะเลย ยังไม่เคยแกะกับมือหน่อยเพราะปกติซื้อได้แต่เศษๆ หน่อยเลือกสามแหนบบนให้เลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามเอาซองด้วยหรือเปล่าคะหรือว่าเก็บแบบนี้
แถมไหมครับ แถมไหมครับ
แถมได้ค่ะเดี๋ยวจัดการให้ค่ะ
ได้เลยขอบคุณครับจะเอาไปแจกในงานนะครับ
อ่ายินดีค่ะหนึ่งสองห้า อยากเป็นแขกในงานจังเลยอะแจกแบงค์ร้อย
อืม
หนิงสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยค่ะเดี๋ยวหน่อยไปเข้าแถวด้วยได้ไหมคะ วันนี้หน่อยไปทำพิธีไหว้ครูมาสองวัน
เมื่อวานผมก็จะหามองแต่ไม่เจอ
มาละคะ
ไลท์
อ๋อเมื่ออ๋อเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ตอนเย็น
เออก็ตามหา